สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,359.26 จุด ลดลงไป 3.33 จุด หรือว่าติดลบไป 0.24% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านบาท โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก และก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ขนส่ง ธนาคาร อาหาร ICT พลังงาน และก็กลุ่มการเงิน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ True ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.57% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 2567 นี้ น่าจะพลิกมามีกำไรได้ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการควบรวมช่วยหนุน EBITDA ให้เติบโตกันขึ้นมา นอกจากนี้ทางด้านของผู้บริหารเองก็ยังระบุว่าเตรียมงบลงทุนกว่า 30,000 ล้านบาทเอาไว้อีกด้วย ทางด้านของ TLI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.91% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าเป็นการเก็งกำไร จากการจ่ายเงินปันผลพิเศษของปี 2566 ในอัตรา 50 สตางค์ต่อหุ้น หลังจากที่กำไรในปี 2566 นั้นขึ้นทำนิวไฮเติบโตได้ 4.8% ทางด้านของแบม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.35% โดยทางด้านของบริษัทนั้นได้ออกมาระบุว่าใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกับธนาคารออมสินในการจัดตั้ง JV AMC ช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ ส่วนทางด้านของปิ่นทองอินดัสเทรียลราคาหุ้นบวกขึ้นมา 18.70% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าในปี 2567 นี้ บริษัทนั้นตั้งเป้ายอดขายและยอดโอนที่ดินนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นกว่า 25% ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ TKN ราคาหุ้นติดลบไป 7.96% ก็คาดว่า ตลาดนั้น มีการประเมินว่าต้นทุนสาหร่ายนั้นน่าจะเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะไปกระทบต่อผลการดำเนินงานในปี 2568 นี้ ส่วนทางด้านของอิชิ ราคาหุ้นติดลบไป 3.24% โดยในวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 50 สตางค์ ส่วนทางด้านของ IFS ราคาหุ้นติดลบไป 6.21% โดยในวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 0.168 บาท และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ